คุณอรรถพลจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ
เดี๋ยวจะดูแลเสื้อไปตลอดเลย
อย่ามาต่อเล่ที่มึงนี่ใจจริงมาเล่นกับกูตา
ตอนแรกนะเว้ยกูคิดว่ากูโชคดีที่สุดเลยที่ได้แฟนคนนี้แต่ที่ไหนได้วะกูได้อียับปรีมา
กูคงไม่เอามึงมาทำเป็นของโลกอ่ะขนาดพวกเกามึงยังทำในขนาดนั้นแต่นับภาษาแรกกูแต่มึงยังไม่ทำกูล่าละ
คุณอรรถพลจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ เพราะเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงล่างลงไปเลยนะครับ เส้นประสาทเนี่ยในสมองอุดตันหลายจุด
พอจะมีตังค์ขึ้นบ้างไหมคะหมอ
หมอก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะครับ หมอก็พยายามสุดความสามารถแล้ว
เอออย่าทำแบบนี้แน่ ไม่ปืนนะเสื้อเดี๋ยวจะดูแลเสื้อไปตลอดเลย
โอ้ย โอ้ถูนนะ โอ้ยไม่เอาแฟนไม่จ้ะ อย่ามาเอาเสื้อเป็นปลาร้าอยู่เลย
เสื้อไม่ใช่ภาระนะแต่เสื้อคือเป็นก็งอนเสื้ออย่าคิดหนักนะ เราสู้ไปด้วยกันนะ เจ็บไหม
เดี๋ยวเขากินเองก็ได้เองมือก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ไม่เอาอ่ะ เขาบอกแล้วไงว่าเขาอยากดูแลเมื่อนี้เขาเคยพูดไว้แหละ ได้ไหม
อืม
เขาตั้งใจทำเลยนะ เออเขาไปทำงานก่อนนะมึงอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไรเขาถูกว่าไป
ได้ไม่ซื้อไม่ต้องถูกว่าแบบเป็ดหรอกก็อยู่คนเดียวได้
อยู่ได้เนี่ยนะ
อืมเองไปทำงานตาตั้งใจทำงานนะ
โอเค โอ้ยรอนานไหมจะได้กินอะไรยังอ่ะ
ซึ่งสปาเกตตี้รวมเลยด้วย
กูบ้าแต่ไปกระชาดบายไว้ดิมา
เฮ้ได้ข่าวว่าพวกมึงเป็นอัมพาตถึงตัวแล้ว
อืม
กูว่าเลยแต่พวกวันนี้ก็ไปก็เป็นภาระกว่าเป๋าอีกด้วย
ก็กูรักอ่ะ
ให้รักวะมึงอย่ามาต่อเล่ที่มึงนี่ใจจริงมาเล่นกับกูตา
มึงไอ้เว็บมั่งไม่ได้ยังอ่ะมึงก็รู้ว่ากูขอมันเพราะอะไร
โอ้ไอ้ที่มันมีตีนี่ไม่รวยร้ายมึงนี่รายการนักนะ
มันเป็นบายถึงตัวแบบเนี้ยไม่นานก็ตายมึงเชื่อกูตาย
รายการนี่ดีกว่านู้นเด็กผู้บ่าวว่ามาเร็ว
ผีได้เข้าแฟนของอ้อนเป็นอัมพาตเสียใจด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้พอว่างไหมไปกินข้าวผีไป
ก็คิดดูก่อนนะ
โอเคครับยังไงบอกผีนะ
โอเค
เฮ้ยดอมึงนี่ทำบุญด้วยไรวะมีแต่ผู้ชายดีๆเข้ามาไอ้เสื้อก็มีแต่ดินเป็นรอยร้ายส่วนผีเบียบ้านก็รวย
ก็ไม่รู้สินะว่าคุณมันซวย
อีโดตัวเล็กหมาเลย
ทำไมตัวเองกลับบ้านดึกจัง
พอดีเขาเขียนเอกสารเรื่องงานตัวเองตัวทีนะ
ได้ไหม
ก็นิดน้อยตัวเองไปคนเดียวดูมั้ง
ก็อยู่ได้
กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลย
โอเคเดี๋ยวเขาไปทำกับข้าวมากินนะ
ครับ
ก็ไม่อยากมาที่นี่เลยกลัวเสือรู้
ใช่ป่านนี้มันนอนเนี่ยแหละไอ้กล้วยเลยเราคนพิการนะ ไอ้ตัวได้น้องอ้อนนี่เลยก็ได้คนพิการมาบอกผีสักทีอ่ะ
รอได้นะ
ไม่ต้องรอเลยเชิญออกจากบ้านกูไป
ไอ้เสื้อนี่มึงลอกกู
ที่กูล่อเพราะกูอยากรู้สันดานใครบางคนนี่ถ้ามึงไม่ทำแบบนี้กูคงเป็นควายไปตลอดชีวิต
โอ้ยโอ้เจ็บเลยวะ
มึงไปทำตาไหนไหลอยู่นั่น
ไอ้คุณหมอกูก็ไปขึ้นซ้อมหลังคาบ้านมึงเลยตัดถังป๊อกเลย
กูบอกเลยทีหลังอย่าประมาทเอง
ไอ้หมอ กูอยากโอนแต่งงานเลยวะ
มึงคบกันแค่ครับเดือนมึงกี่ข้อแต่งงานเนี่ย มึงคิดดีๆนะเว้ยการแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆเล็กอย่างไม่ใช่ว่ากูที่แหวกเป็นมึงไม่ดีนะกูเคยเห็นมันลบตามเพื่อนกูมาเลย
แต่อ้อนมันเป็นแม่ม้าเลยนะเว้ย มันดูแลกูดีทุกอย่างเลย
มึงอยากทดลองอะไรสักอย่างมา
ยังไงวะ
พอจะมีทางอื่นบ้างไหมคะหมอ
ขอโทษนะครับ หมอพยายามช่วยฝึกความสามารถแล้วนะครับ
เฮ้ยดอมึงนี่ทำบุญด้วยไรวะมีแต่ผู้ชายดีๆเข้ามาไอ้เสื้อก็มีแต่ดินเป็นรอยร้ายส่วนผีเบียบ้านก็รวย
ก็ไม่รู้สินะว่าคุณมันซวย
อีโดตัวเล็กหมาเลย
ไปไปทำงานวะ
ไปเด้อ ขอบคุณนะที่ทำให้กูรู้ความจริง กูได้ไม่เสียเวลาเลี้ยงงูพิษอยู่ ตอนเด็กนะเว้ยกูคิดว่ากูโชคดีที่สุดเลยที่ได้แฟนคนนี้แต่ที่ไหนได้วะกูได้อียับปรีมัน
คุณจะไปไหนครับ
กูไปเอาเสื้อผ้าเลยกูไม่อยากอยู่กับมึงเลย
เสื้อผ้าของคุณน่ะผมเก็บไว้เลยนะนู่นไงที่ทางเนี้ยชื่นครับ
ไอ้เหี้ยไปพี่เบียร์ พี่เบียร์นี่มันก็ไล่วันแล้วนะแต่ได้พาว่าแม่หาผัวเมียสักที
กูคงไม่เอามึงมาทำเองก็รู้ว่ะขนาดพวกเกามึงยังทำในขนาดนั้นไอ้นับภาษาแรกกูเดี๋ยวมึงยังไม่ทำ กูล่าละ
พี่เบียร์ เบียร์ ไอ้เบียร์
เออไอ้หมอ
เออ
มึงนี่ไม่น่าเป็นหมอนะ
เคยแล้ว
ก็เลยหน้าตามึงดิอยู่มันจนตายเลย
หน้าตาไม่ดีแต่กูมีความรู้เว้ย
<laughs> กูเห็นวันวันเล่นแต่เกม แล้ววันนี้มึงไม่ไปเปิดคลินิกเหรอ
เอาให้กูหยุดมั้งถ้าวันอาทิตย์นะเดี๋ยวก็อีกอย่างเกมเดี๋ยวกูเล่นเล่นเลยนะตัง
หืมเกมอะไรมึงเล่นเลยตา
เกม7799เกม
อืม อุ้ยตัวละครน่าเล่นนั่นนะ
มัน
นี่ถ้ากูอยากเล่นกันงงต่ำเปื้อ
มึง add ไลน์เลย7799เกม แต่ถ้ามึงบอกมาจากช่องพี่เสือพันร้อยมึงจะได้โบนัสอีกมากมาย
อืมกูว่าคุ้มเลยนะ
มัน นี่เออเลยเรื่องอ้อนมันเปิดมังตั้งแต่เลิกกันไป
กูว่าชิวๆอ่ะมึงกูถือว่ากูได้ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต
อืมเออดีแล้วเลย
กูว่าต้องขอบคุณมึงนะเว้ยที่ว่าช่วยบอกกูไม่นั้นกูเป็นควายตลอดชีวิตแน่
แล้วกันกูไม่ช่วยเพื่อนแล้วกูช่วยเคย
เลือกเชื่อนะผู้หญิง